ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ พระเครื่องน่ารู้กับ A Amulet Online ความรู้มีไว้แบ่งปัน พบกับผม Worapas Boonmun เรามาศึกษาสะสมอย่างรู้คุณค่ากันนะครับในวันนี้เรามาศึกษาเปรียบเทียบพระกรุเมืองกำแพงเพชรนะครับ สามพิมพ์ด้วยกัน พระกำแพงลีลาเม็ดขนุนนะครับ พระกำแพงซุ้มกอนะครับ พิมพ์ใหญ่ไม่มีลายกนกนะครับ แล้วก็พระกำแพงเปิดโลกเม็ดทองหลางนะครับ ซึ่งก็เป็นพระยอดนิยมทั้งสามพิมพ์นะครับ เดี๋ยวเรามาศึกษากันทีละองค์ องค์แรกนะครับเป็นพระกำแพงลีลาเม็ดขนุนนะครับ ขอให้ท่านลองศึกษานะครับ ลักษณะของศิลปะนะครับ ในเรื่องของพิมพ์พระนะครับ ท่านจะเห็นว่าพิมพ์พระเนี่ยมีความคมชัดนะครับ คมชัดลึกนะครับ มีสเต็ปนะครับ ความคมชัดลึกเนี่ยงดงามนะครับ อันนี้คือพระกำแพงลีลาเม็ดขนุนนะครับ ดูพิมพ์กันก่อนนะครับ องค์ที่สองนะครับ พระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ไม่มีลายกนกนะครับ องค์นี้ก็เช่นกันนะครับ ท่านจะเห็นลักษณะของพิมพ์พระนะครับ มีความงดงามชัดเจนนะครับ พระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ไม่มีลายกนกเนี่ยเป็นศิลปะแบบลังกานะครับ แล้วก็ผสมกับแบบสุโขทัยนะครับ ซึ่งก็รูปทรงองค์พระเนี่ยนะครับ จะค่อนข้างบึกบึนนะครับ เนี่ยนะครับ ลองดูนะครับ พิมพ์ทรงนะครับมีความ งดงามชัดเจนนะครับมีสเต็ป นะครับสูงกลางต่ำเนี่ยชัดเจน นะครับ นี่คือพระ ซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ ไม่มีลายกนกนะครับ องค์หนึ่งนะครับพระ ที่เรียกว่าจิ๋วแต่แจ๋วนะครับพระกำแพงเปิดโลกเม็ดทองหลางนะครับ มีรายละเอียดไม่มากนะครับแต่ว่า ขอให้ท่านสังเกตนะครับในเรื่องของ พิมพ์พระนะครับ ท่านจะเห็นความ คมชัด งดงามชัดเจนนะครับอันนี้เป็น ศิลปะแบบสุโขทัยนะครับ นี่นะครับท่านลอง ชมนะครับ เนี่ยนะครับถึงแม้ว่า รายละเอียดไม่เยอะนะครับแต่ก็ มีลักษณะพิมพ์ที่ งดงามชัดเจนนะครับ พระกำแพงเปิดโลกเม็ดทองหลาง ครับได้ลองเปรียบเทียบพิมพ์แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของ หลังลายมือนะครับที่มีรอยกดนะครับ เนี่ยนะครับรอยกด นะครับ เนื้อดินเป็นแบบสีผ่านนะครับ เนี่ยนะครับ มีรอยยุบย่น ครับเดี๋ยวเรามาชมด้านหลังพระ กำแพงซุ้มกอนะครับ เนี่ยนะครับก็มีลักษณะ ยุบย่นเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็มีคราบกรุ นะครับเกาะ ตามซอกลึกนะครับ เป็นหลังเหมือนหลังปาดปาดเรียบนะครับ ครับเดี๋ยวเราชมด้านหลังของพระกำแพงเปิดโลกเม็ดทองหลางนะครับ นี่ก็เป็นลักษณะ หลังที่กดด้วยมือนะครับเนี่ยเป็นรอยกดนะครับ นะครับ เป็นรอยกด ด้วยมือนะครับ แล้วก็แต่งให้เข้ากับ รูปร่างนะครับ ด้านหลังก็มีความ ยับย่นนะครับ ครับท่านได้ศึกษานะครับรูปแบบพิมพ์พระนะครับท่านจะเห็นว่า พิมพ์พระแต่ละองค์เนี่ยนะครับมีความ คมชัดงดงามนะครับมีความคมชัดลึกนะนะครับ งดงามนะครับมี สเต็ป นะครับในการที่จะ ตื้น นะครับ สูงกลางต่ำเนี่ยนะครับชัดเจน นะครับ แล้วก็รูปแบบศิลปะนะครับ ตามยุคสมัยนะครับซึ่ง แต่ละองค์ก็จะ มีรูปแบบศิลปะนะครับ ที่ต่างกันไป สำหรับด้านหลังองค์พระนะครับมีทั้ง แบบถูกปาดนะครับ ให้เรียบนะครับแต่ก็ไม่ได้เรียบตึงนะครับแบบที่ ใช้นิ้วมือกดนะครับ แล้วก็มีความยับย่นนะครับซึ่งก็ ต่างกันไปนะครับเดี๋ยวเรามา เจาะลึกเนื้อพระแต่ละองค์นะครับว่ามีลักษณะ เนื้อพระ เป็นอย่างไรนะครับ เรามาศึกษาเจาะลึกเนื้อพระกันนะครับ การเจาะลึกเนื้อพระนะครับจะทำให้เราเห็นว่าพระองค์นั้นมีความสมบูรณ์งดงามแค่ไหนนะครับแล้วก็ เนื้อพระเป็นอย่างไรนะครับมีการหักซ่อมหรือเปล่านะครับ อันนี้เรามาเริ่มที่พระกำแพงลีลาเม็ดขนุนนะครับ จะเห็นว่าเนื้อพระเนี่ยนะครับมีความ ละเอียดหนึกนุ่มนะครับ แล้วก็ตามซอกลึกนะครับมีคราบกรุ นะครับปรากฏ ติดอยู่นะครับ ติดแน่นอยู่กับเนื้อพระ เดี๋ยวเราลองชมด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะถูก เหมือนมีรอยขูดนะครับแต่ก็ขูดเพื่อทำความสะอาดนะครับเป็นรอย แต่เดิมนะครับ แต่ก็จะเห็นคราบกรุนะครับปรากฏตามร่องลึก ทั่วไปนะครับ อันนี้ลักษณะของสีของเนื้อพระเนี่ยก็จะ มีหลายสีนะครับมีทั้ง เขียวมอยนะครับมีสีแดงนะครับ เขียวหินครกนะครับ เนี่ยนะครับ แล้วก็ตามซอกลึกนะครับมี คราบกรุ นะครับคราบลาลักติดอยู่นะครับ ลองชมใต้ฐานนะครับซึ่ง อาจจะมีการถูกสัมผัสน้อยนะครับจะเห็นความ เป็นธรรมชาติมากนะครับเนี่ยนะครับ สีของเนื้อพระนะครับมีความแตกต่าง เนื้อพระมีความ ยุบย่นนะครับแล้วก็มีคราบกรุ อยู่ตามซอกลึกนะครับ พระ กำแพงลีลาเม็ดขนุนนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาชมพระ กำแพงซุ้มกอกันนะครับ ท่านจะเห็นนะครับลักษณะของเนื้อพระเนี่ยนะครับมีความ แห้งเก่านะครับ ละเอียดหนึบนุ่มนะครับเช่นเดียวกันนะครับคราบกรุ ที่อยู่ตามซอกลึกเนี่ยเกาะติดแน่นนะครับ ลักษณะของคราบกรุก็คล้ายๆกันนะครับ มีคราบลาลักนะครับเห็น นะครับ ปรากฏให้เห็นนะครับ เนื้อพระด้านข้าง ด้านหลังนะครับ เนี่ยนะครับเห็นคราบกรุนะครับเนื้อพระก็มี สีที่แตกต่างกันเช่นกันนะครับ ปรากฏว่านดอกมะขามกระจายอยู่ทั่วไปนะครับ องค์เม็ดขนุนก็มีนะครับ เนี่ยนะครับเป็น ด้านหลัง ท่านลองสังเกตนะครับเดี๋ยวใต้ฐานองค์พระนะครับ เนี่ยนะครับ เห็นลักษณะ เนื้อพระที่ แตกต่างกันนะครับมีรอยยุบย่นว่านดอกมะขามแล้วก็ คราบกรุนะครับตามร่องลึกทั่วไปนะครับอันนี้เป็น พระ กำแพงซุ้มกอนะครับ อีกองค์หนึ่งนะครับเป็นพระ กำแพงเปิดโลกเม็ดทองหลางนะครับ ท่านสังเกตเนื้อพระนะครับอันนี้เป็น สีออก เขียวนะครับเหลืองอมเขียวนะครับ ลักษณะเนื้อพระเนี่ยก็มีความละเอียดหนึบนุ่มนะครับ องค์นี้มีการลงรักนะครับจะเห็นลักสีดำนะครับเห็นคราบกรุ เกาะติดแน่นอยู่กับเนื้อพระนะครับ มีว่านดอกมะขามกระจายอยู่ทั่วไปเช่นกันนะครับ เนี่ยนะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านหลังนะครับ อันนี้ปรากฏรอย ยับย่นนะครับ เป็นธรรมชาติ สีของพระนะครับ ก็มีความ แตกต่างกันนะครับ ในแต่ละจุดนะครับเนี่ยนะครับ มีทั้งแดงเขียวมอยนะครับ ใต้ฐาน องค์พระนะครับ จะเห็นนะครับ การเซตตัวแห้งเก่านะครับ การยุบย่นของเนื้อพระ แล้วก็คราบกรุ ที่เกาะอยู่ตามซอกลึกทั่วไปนะครับ นี่นะครับ เป็น ลักษณะ ของเนื้อพระ กำแพงลีลาเปิดโลกเม็ดทองหลางนะครับ ครับ พระเครื่องทั้งสามองค์นะครับ พระ กำแพงซุ้มกอนะครับ พระ กำแพงลีลาเม็ดขนุนนะครับ พระกำแพงเปิดโลกเม็ดทองหลางนะครับ นำมาเปรียบเทียบให้ท่านได้ชมนะครับ ลักษณะของ พิมพ์พระนะครับ เนื้อพระแล้วก็ การเจาะลึกเนื้อพระนะครับ ว่ามีลักษณะ ที่เหมือนหรือต่างกันอย่างไรนะครับ ให้ท่านได้ ศึกษาเปรียบเทียบนะครับ เพื่อที่จะ เป็นข้อมูลในการศึกษา สะสมพระเครื่องต่อไปนะครับ หากท่านชื่นชอบ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งติดตามไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดชมตอนต่อไป ผมจะพยายามนำพระเครื่อง ที่ทรงคุณค่ามาให้ท่านได้ชม เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ
ท่านสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จาก หนังสือคู่มือขุดกรุบนดิน เหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มต้นศึกษาสะสมพระเครื่อง หนังสือที่จะช่วยให้ท่าน ได้พบพระแท้ และสะสมพระเครื่อง ได้อย่างมีความสุข หนังสือคัมภีร์ภาพพระเครื่องหกมิติ หนังสือเล่มแรกของโลก ที่มีภาพพระ ทุกองค์ครบทั้งหกมิติ ศึกษาเจาะลึก ได้ครบ ทุกมุมมอง หนังสือไตรภาคีพระลีลากำแพงเพชร หนังสือรวมสุดยอด พระเครื่องปางลีลาของเมืองไทย พระพุทธชินราชใบเสมา อมตะพระยอดขุนพล เรียนรู้เจาะลึกพระพุทธชินราชใบเสมา พระเครื่องที่เหมาะสำหรับผู้นำ ผู้ที่ต้องปกครองดูแลผู้คน ควรมีติดกาย นิตยสาร A Amulet Online Online Magazine สื่อกลางการปล่อยเช่าโชว์ของคนรักพระเครื่อง พระเครื่องกับนักบริหาร พระเครื่องแต่ละปางแต่ละองค์ มีนัยยะในการบริหารงานอย่างไร ศึกษาได้จากหนังสือเล่มนี้ เพื่อสร้างความสำเร็จที่มีประโยชน์ หนังสือคู่มือคนทำได้ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการประสบความสำเร็จ ผู้ที่ต้องการพัฒนาตนเองสู่ความสำเร็จ ศึกษาได้จากหนังสือเล่มนี้ครับ เรียนรู้เรื่องราวมากมายในโลกกว้าง ผ่านโทรศัพท์มือถือ ท่องไปกับมือถือ นำชมพิพิธภัณฑ์ศิลปะร่วมสมัย ชมผลงานศิลปินแห่งชาติ อาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ อาจารย์ถวัลย์ ดัชนี และศิลปินแห่งชาติอีกหลายท่านในหนังสือเล่มนี้ครับ หนังสือโควิด สิบเก้า Time Lockdown Stay at Home New Normal มีความจริงที่เห็นต่างอย่างไร เราจะฝ่าวิกฤตนี้ไปได้อย่างไร ศึกษาได้จากหนังสือเล่มนี้ครับ โควิด สิบเก้า Time Art on Earth ศิลปะบนพื้นโลก ที่รังสรรค์โดยธรรมชาติ มีความงดงามเพียงใด ดูได้จากหนังสือเล่มนี้ครับ Art on Earth ท่องไปกับมือถือ ท่องไปกับมือถือ วัดพระศรีสรรเพชญ ร่วมชื่นชม ศิลปะ วัตถุ และสถาปัตยกรรมของไทย ที่วัดพระศรีสรรเพชญ มรดกโลก ที่ขึ้นทะเบียนโดยยูเนสโก เดินชมไปพร้อมกับผมนะครับ ที่วัดพระศรีสรรเพชญ หนังสือทุกเล่มวางจำหน่ายในรูปแบบอีบุ๊ก ผลงานที่กล่าวมาเป็นเพียงบางส่วน ท่านสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จาก หนังสือ ต่างๆนะครับ โดยเซิร์ชชื่อ Worapas Boonmun สามารถดาวน์โหลดและอ่านได้เลยครับ หนังสือทุกเล่มวางจำหน่าย ในรูปแบบอีบุ๊ก
ครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการมาโดยตลอด ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว จงประสบแต่ความสุข ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ